สำหรับเลขที่ ครูค่ะคิดว่าถ้าใครที่อยากซื้อเบอร์มือถือใหม่นะคะหรือตั้งใจจะไปซื้ออยู่แล้วหรือจะเปลี่ยนอยู่แล้วเปลี่ยนทั้งทีเปลี่ยนให้มี5665เพราะเลข5665เป็นเลขของการปิดประตูจน คุณจะไม่จนอีกเลยถ้าใครที่มีเลข5665หนี้จะค่อยๆจางจางจางจนกลายเป็นไม่มีหนี้สร้างเงินสร้างทองได้มหาศาลเลข6556นะคะเป็นเลขการเงินล้วนๆเป็นเลขที่แบบ นะ หันไปทางไหนก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนั่งอยู่ดีๆเขามาให้ไปเป็นนายหน้าซะงั้นนั่งอยู่ดีๆมีคนเอาที่มาฝากขายซะงั้นหรือแค่เปลยไปเล่นๆว่าจะขายที่ก็ขายได้ทันทีเพราะเลข6556ค่ะเป็นเลขแห่งการปิดประตูจนคำว่าปิดประตูจนหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าวันนี้ยังมีหนี้แต่เลขตัวนี้ค่ะใช้ไป1ปีค่ะเขาจะค่อยๆลดหนี้ลงจนแทบไม่เหลือหนี้เลยมันจะมีช่องทางการเงินมาให้เรามีเงินนะคะสำหรับเลข6556นะรักมากชอบมากเลยเลขนี้นะคะคือถ้าสมมุติมีโอกาสได้เปลี่ยนแต่ถ้าไม่ได้เปลี่ยนไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวจะเอาเลขเด็ดๆมาฝากเผื่อว่ามันมีในเบอร์มือถือของคุณสุดท้ายแล้วนะคะสิ่งที่ครูพูดทั้งหมดเนาะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อสนุกสนุกอย่างนึงแต่ถ้าหากว่าวันนี้นะคะจะต้องดิ้นรนทุรนทุรายเพื่อไปหาตัวเลขมาเปลี่ยนครูก็ไม่ได้เห็นด้วยนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่การลงมือทำของเราด้วยนะทุกอย่างอยู่ที่การลงมือทำของเราด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนคะ แค่เลขก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรในชีวิตทั้งหมดนะคะสิ่งที่มันคือทั้งหมดคือเราค่ะลงมือทำให้มากพอเชื่อให้มากพอสนุกกับสิ่งที่ทำให้มากพอ3อย่างนี้รวมกันค่ะชนะตัวเลขใดๆทั้งปวงในโลกนะคะแต่ตัวเลขเพียงมาเสริมพลังใจพลังงานและพลังการลงมือทำของเราเท่านั้นเองนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ครูไปแล้วนะคะทุกคน